ก่อนเจ้าจะจากไปเป็นของเขา เราเคยเฝ้าพูดคุยจนรุ่งสาง ทุกเรื่องราวพบผ่านวันวานกลาง อย่าให้ร้างหลงทางจางในใจ ก่อนตะวันจะผ่องส่องวันใหม่ ภาพเจ้าไปกับเขาเศร้าแค่ไหน ทิ้งฉันไว้เจ็บช้ำระกำใจ ฝากรอยไว้ในทรวงห่วงทุกครา โปรดมองตาฉันเถิดมิเหินห่าง มองลึกกลางแววตาอย่าเฉยชา จะได้รู้ในทรวงดวงวิญญา ว่าฉันร้าวเพียงใดในหทัย ขอเพียงเอื้อนเอ่ยถ้อยถนัดถนี่ บอกความจริงสักทีไม่หลบไป ว่ารักเขาหรือไม่ก่อนลาไกล ให้ซึ้งใจรับรู้คู่รมปราณ หากรักเขาฉันจะมิขัดข้อง ไม่ขวางทางเจ้าจ้องครองสำราญ ไม่แค้นเคืองในรักที่ร้าวราน ขอแค่นานพูดจริงสิ่งในใจ หากมีเขาร่วมรักสมัครสมาน ขอแค่หวานพูดมาตามวิสัย ฉันจะลาจากเธอมิกวนใคร ขอให้ไปพบสุขทุกคืนวัน ฝากบอกเขาความจริงทุกสิ่งด้วย ว่าฉันม้วยสิ้นรักหักสัมพันธ์ เจ้าหมดห่วงหมดใยให้แก่กัน ไปสุขสันต์กับเขาเถิด เจ้านาย สวัสดีครับ มาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ดูดวงด้วยการใช้ศาสตร์แห่งไพ่ tarot นะครับ ความรักของคุณเป็นแบบไหน ความรักของคุณเป็นแบบไหน ความรักของคุณ คุณเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ เป็นความรักที่คุณมีความสุขที่คุณจะได้ดูแลใครสักคน คุณมีความสุขที่ได้ให้ ได้ดูแล เทคแคร์ เอาใจใส่ ทุกอย่าง เสื้อผ้า หน้าผม เงินทอง ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้นะ บางพลังงานความรักของคุณมันเป็นพลังงานที่แบบ คือต้องเปย์ต้องทุ่มเทเนาะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้ให้ ได้ช่วยเหลือ คุณได้ปลดทุกข์คนที่คุณรัก คุณรู้สึกที่จะดีมากๆ คุณรู้สึกดีมากๆในหัวใจ คุณขอแค่อย่างเดียวคือขอให้เขารักคุณ คุณทุ่มเทมากๆในความรักครั้งนี้ครับ ความรักครั้งนี้ของคุณยิ่งใหญ่ ถ้าใครได้เจอคุณ จะรู้เลยว่าคุณดีที่สุดจากคนที่เขาเคยเจอมาทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก แต่ความรักของคุณ มันได้เปลี่ยนแปลงไป มันได้จบ มันได้หลุดลอยไปแล้ว มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วในความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเป็นอยู่ในรูปแบบเดิม รูปแบบที่คุณเปย์ รูปแบบที่คุณให้ รูปแบบที่คุณดูแลความรู้สึกของเขาอ่ะ มันได้จากคุณไปแล้ว มันจบไปแล้ว นะ แต่การจบการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย คือมันจะไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้ในรูปแบบเดิม มันจะกลับคืนมาได้ก็ต่อเมื่อ มีบางอย่าง ที่จะต้องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนจากไปเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร การกลับมานั้นจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว มันจะต้องเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่เท่านั้น วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรต่อความรักของคุณในครั้งนี้ที่จากไปแล้ว พลังงานหัวใจของคุณเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณ คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณมีศักดิ์ศรี คุณเฝ้ารอ คุณสังเกตการณ์ บางพลังงาน คุณอาจจะคิดถึงเขาด้วยความโหยหา คำนึงหา บางพลังงานอาจจะ แอบส่อง นะครับ อาจจะดูภาพเก่าๆ หรือว่าดูความเคลื่อนไหวของเขา นะครับ ดูความเคลื่อนไหวของเขาอาจจะผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล บ้านน้ำเงิน บ้านแดง บ้านเขียวอะไรต่างๆ คุณอาจจะมีการที่รอเฝ้าสังเกตการอยู่นะครับ ในมุมเงียบๆของคุณ ตัวคุณนิ่ง เงียบ และเป็นพลังงานของการที่ไว้ศักดิ์ศรีของตัวเอง คุณรอคอยอยู่ในที่ของคุณเงียบๆ พลังงานของคุณต่อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนอารมณ์ การจากไปของใครสักคนหนึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่เศร้า แต่คุณก็พยายามที่จะรักษาปรับสมดุลในอารมณ์ของคุณให้พยายามเย็นขึ้นเรื่อยๆ พยายามดึงตัวเองเข้าสู่ความมั่นคง พยายามดึงตัวเองปรับอารมณ์ตัวเองเข้าสู่ความสุข พลังงานของคุณต่อเขาเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกยังไงต่อไป ในบางครั้งคุณก็รู้สึกว่า คุณก็มีภาวะของการที่เรียกว่าความคิดฉับไวเนาะ คืออยากจะให้เขากลับมา อยากจะให้เขากลับมา เมื่อไหร่เขาจะกลับมาสักทีหนึ่ง มันเป็นพลังงานของความอัดอั้นตันใจที่อยู่ในอารมณ์ของคุณ อยากให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับคืนมา มีความสุขเหมือนเดิมในโลกของความเป็นจริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นี่เป็นพลังงานของความรักที่หลุดมือคุณไปเนาะ คุณเป็นคนที่ดีมากๆในความสัมพันธ์นี้นะครับ คุณกำลังปรับอารมณ์ คุณอยากให้เขากลับมา คุณแอบดูแอบส่องเขา นี่คือพลังงานของคุณ ถ้ายังไม่แอบดูไม่แอบส่องก็แปลว่าคิดถึง อยู่ในมุมของคุณ คิดถึงยังตัดไม่ขาด เป็นพลังงานของคิดถึงอยากพูดอยากเคลียร์ ตัวเขาล่ะ ตัวเขา วันนี้พลังงานกล่องความคิดของเขามีถึงคุณบ้างไหม ถ้าเขาคิดถึงคุณขอให้ปรากฏ วันนี้เขาส่งพลังงานของความคิดถึงคุณแบบแรงมาก แต่เป็นพลังงานความคิดถึงที่รู้สึกขาดแคลนโดดเดี่ยวเศร้าใจ เป็นความรู้สึกไม่มั่นคง หรือเป็นความรู้สึกว่าเหมือนถูกทิ้งอย่างแรง เขารู้สึกหนาวเหน็บ เหมือนคนที่เปียกฝน ยืนเปียกฝนอยู่ ท่ามกลางถนนที่ฝนตกหนัก เขารู้สึกหนาวตัวเปียก และต้องการความอบอุ่นในหัวใจ คือเขามีความรู้สึกคิดถึงคุณมากๆ หรือบางครั้งมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เหมาะสมคุณ เขาคิดถึงคุณอะไรอีกไหม ในมุมของความคิดถึงเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็เสียใจ เขาคิดว่าเขาได้ปล่อยสิ่งที่มีค่าหลุดมือไป แล้ววันนี้ สถานการณ์ของเขาเขานิ่งไม่มีอะไรเคลื่อนไปจากนี้ ได้แต่เสียใจอยู่ นะครับ แล้วก็ อยู่กับพลังงานของการที่เรียกว่ารับสภาพ รับสภาพตัวเอง แล้วก็นิ่ง ไม่ได้ขยับอะไร เขาคิดอะไรอีกไหม ขอไพ่เล่าแค่อีกสองคู่ก็พอ อืม คิดเสียใจแล้วก็เหงาโดดเดี่ยว ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ เหมือนรู้สึกว่าจมอยู่กับความเศร้า นอน นะฮะ พักผ่อน นอน พยายามอยู่กับตัวเอง รับสภาพ นิ่ง ไม่กล้าเข้าหา เพราะกลัวที่จะเจ็บอีก ปัญหามันคงเยอะนะครับ ดูพลังงานแล้ว แต่ใจของเขาอะ ปรากฏบางอย่าง ใจของเขากำลังมีแผนบางอย่าง ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งดูมั่นใจในตัวเอง แต่เขามีแผนในหัวใจ แผนในหัวใจของเขาก็คือ เขายังมีความหวังบางอย่าง มีความศรัทธาลึกๆเกี่ยวกับความรักที่มีต่อคุณ เขาจะฟื้นฟูเยียวยาความสัมพันธ์ จะกลับมาเหรอ เขาจะกลับมาเหรอฮะ เขาอยากจะกลับมาเหรอครับ ถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหม เขาคิดถึงเรื่องของความรู้สึกว่า เขาเจ็บปวด มันเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดอีก มันเป็นอดีตที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและเสียใจ การเดินจากมา แต่เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่อยากสูญเสียคุณไป เขายังอยากเก็บคุณเอาไว้อยู่ในส่วนลึกๆของหัวใจ เลือกที่จะเก็บซ่อนเอาไว้ในใจ แผนนั้นคือแผนจะกลับมาใช่ไหม คือยังไม่ ยังไม่อยากเสียไป ยังมีแผนที่จะฟื้นฟูอยู่ เขาจะ action อะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ อยู่ในความคิดอยู่ ยังไม่เลือก ถามว่าเขาจะ action อะไร เขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงที่เขาอะยังไม่ได้กล้าเลือก ยังไม่ได้ตัดสินใจ ใจของเขาลึกๆ อยากกลับมา และก็เต็มไปด้วยความคิดถึงและโหยหา คิดถึง อันนี้คือขยายความไพ่ใช่ เขายังรักยังคงผูกพัน เขายังคงคิดถึงและอยากกลับมาหาอีกครั้งหนึ่ง หัวใจของเขายังคงผูกพันเชื่อมโยงกับคุณในระดับจิตวิญญาณ หมายความว่า เขายังคงคิดถึงคุณ เมื่อคุณคิดถึงเขา เขาจะรับรู้ได้ ความสัมพันธ์นี้ยังตัดไม่ขาด เขาคิดถึงคุณมาก นี่คือไพ่ของความคิดถึง นี่ก็คือสุดยอดของความคิดถึงที่อยู่ห่างๆ และอยากที่จะกลับมาหา แต่เขายังไม่กล้าที่จะเลือกเดินทางกลับมา ทำไมเขาถึงไม่กล้าคว้าโอกาส ทำไมยังไม่เลือกโอกาสที่จะกลับมา ทำไมยังไม่ติดต่อมา เพราะอะไร กลัวทะเลาะ กลัวมีความเห็น กลัวบางอย่าง กลัวความขัดแย้ง มีความรู้สึก ภาพของความเห็นแก่ตัว ภาพความเห็นของคำว่าการเดินจากมาที่มันเป็นแผลบางอย่างที่อยู่ในใจของเขา ทำไมเขาจึงต้องเห็นแผลนี้ ทำไมเขาถึงไม่กล้าเลือก เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เขาตัดสินใจเดินจากคุณแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่บางอย่าง ตัดสินใจไปทำบางอย่างในหน้าที่การงาน แล้วก็ตัดสินใจบางอย่างที่จะไปเริ่มต้นกับใครบางคน พลังงานนี้มาเลยรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบและเห็นแก่ตัวกับคนที่รักเขา เขาเลยไม่กล้าเผชิญหน้า แล้วเขาจะแอคชั่นไหม เขาจะหลุดออกจากความคิดนี้ไหมครับ ความกลัวที่มันน้อยกว่าความกล้าเนี่ย ใช่ วันหนึ่งเขาจะเห็นความถูกต้อง เขากำลังได้รับบทเรียนบางอย่าง วันหนึ่งเขาจะกลับมา เขาจะหลุดออกจากพันธะทั้งปวงในใจ เขาจะเห็นแก่ความถูกต้อง แล้วเขาก็จะออกมา แล้วเขาก็จะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสเพื่ออะไร เพื่ออะไร เหตุผลอะไรที่เขารู้สึกว่าเขายังจะกลับมาขอโอกาส คือเขามองคุณว่าเป็นคุณเป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่เรียกว่าเขาเคารพคุณในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าสิ่งที่คุณให้ คุณดูแลเขาอะ มันเป็นพลังงานที่เขายังคงระลึกถึง เขายังเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่า เขาจะกลับคืนมาแน่นอนนะครับ เขากลับคืนมาด้วยเหตุผลอะไรไหม ในใจเขาที่เขากลับมาเนี่ย มีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่ในนี้ไหมมันเป็นเรื่องของโชคชะตาและพลังงานบางอย่าง ที่จะผลักเข้ามาให้ทำสิ่งใหม่ คุณทั้งสองคนจะได้ถูกโชคชะตาลิขิตอยู่ และมันจะมีพลังงานของการที่คิดเพื่อจะทำสิ่งใหม่และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ร่วมกัน โชคชะตาเป็นเรื่องของเรียกว่าสิ่งที่ลิขิตพวกคุณมาสองคน พวกคุณมีกรรมที่เชื่อมโยงต่อกัน มีภารกิจที่คุณจะต้องทำร่วมกัน ถ้าวันนี้เขาอยากบอกคุณ ถ้าเขาพูดได้ เขาอยากบอกอะไร พี่หมอให้พูดอยู่ไพ่สองคู่ สิ่งที่เขาอยากบอก ในวันนี้ตอนนี้ในกล่องพลังงานเขาอะ เขาอยากบอกอะไร เขาอยากพูดอะไรถึงคุณ มากที่สุดที่เขาอยากจะพูดถึงคุณ สิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดมากที่สุด คืออะไร สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ เขาอยากพูดอยากเคลียร์ เขาอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์ เขามีความเชื่อว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขา สามารถที่จะสร้างใหม่ได้ เขาอยากพูดว่าคุณยังคงมีฝันที่พร้อมจะสร้างความมั่นคงไปกับเขาไหม เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้จะต้องอาศัย การสร้างทั้งสองฝ่าย การร่วมทุน การลงทุนลงแรงทั้งสองฝ่าย เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ ให้แข็งแรงจากรากฐาน เขาอยากบอกว่า ในพลังงานนี้อาจจะอยากบอกว่าเขาอยากกลับมาได้รับความ แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือความรู้สึก หรือเขาอยากจะให้อะไรบางอย่างกับคุณ แต่เขาไม่กล้า เขารู้สึกว่าเขายังไม่กล้า ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ สาเหตุที่ยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะอะไร ที่สาเหตุที่เขายังไม่กล้าที่จะเลือกตัดสินใจ เพราะว่า มันมีสถานการณ์ของการบีบคั้นจากอดีต หรือมีสถานการณ์บีบคั้นจากภาระบางอย่าง ที่เป็นภาระเก่าที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ เขาเลยไม่กล้าที่จะกลับคืนมานะครับ นี่คือพลังงานที่เขาและคุณส่งตรงมาถึง Channel ของเรานะครับ ในไพ่ทาโร่นี้นะครับ ใครที่ติดตามพี่หมอมานะครับจากช่อง TikTok ฝากกดเครื่องหมายบวกนะครับ กดหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หมอพิมพ์เรื่องราวของคุณมาในช่องคอมเมนต์นี้นะครับเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยและพิมพ์น้อมรับพลังงานนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นพลังงานที่คุณกำลังรอคอยหรือคิดถึงใครบางคนที่ได้จากไปในความรักความสัมพันธ์นี้นะครับฝากบันทึกเป็นรายการโปรดและกดบันทึกวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ repost นะครับกดแชร์ที่วิดีโอและ repost นี้นะครับเพื่อเป็นแสงสว่างนะครับต่อพลังงานนะครับที่ยังคงมืดมนและไร้หนทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครที่ติดตามพี่หมอมาจากบ้านแดงฝากกดนะครับ ติดตามนะครับกดแชร์นะครับและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนจวบฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าให้ตกให้ลงไป ทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังย้ำ ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจ ทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเรื่องความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอน่ะสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว